สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องคนรักพระเครื่องทุกท่านนะครับวันนี้ร้านเฮงพระเครื่องได้มีพระบ้านๆมาแบ่งปันนะครับท่านใดสนใจโทร 082-189-1220 นะครับ ID Line ก็ 082-189-1220 เช่นกันนะครับ ทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มไม่ว่าจะโอนหรือเก็บปลายทางนะครับฝากพี่ๆน้องๆทั้งหลายที่เข้ามาดูนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับเพื่อไม่พลาด EP ต่อๆไปนะและเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านเฮงๆด้วยนะครับ ค่อยๆดูกันไปนะฮะค่อยๆดูกันไปถูกใจองค์ไหนชอบองค์ไหนโทรมาปิดกับเราได้เลยนะฮะตลอด 24 ชั่วโมงหรือยังดูรูปไม่ชัดเจนยังไงก็ทัก ID Line มาดูรูปเพิ่มเติมได้นะพี่นะ มารับชมรายการที่ 1 กันเลยครับผมรายการที่ 1 นะฮะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะฮะรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพพี่ สวยๆเลยนะพี่นะ นี่ฮะสวยเดิมเลยพี่นี่ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพหูกลางๆเลยพี่หูกลางๆเลย สวยเก่าเดิมเลยพี่นี่ นี่ฮะ สวยๆเดิมๆเลยเส้นหน้าผากคมชัดหน้าตาคมจมูกโด่งๆเลยนะพี่นะ นี่ใต้ฐานมีรอยจานด้วยนะพี่นะใต้ฐานมีรอยจานด้วย เก่าๆสวยๆเลยพี่นี่รูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะพี่นะผมขอ500 บาทครับพี่500 บาทต่อมา เป็นพระปิดตานะฮะหลวงปู่เอี่ยมพิมพ์ตภาพเนื้อผงคุกรักนะพี่นะ นี่เนื้อผงคุกรักพี่ นี่เก่าเลยพี่ดูนะฮะนี่เก่าเลยนะพี่นะ เก่าๆเลยนะพี่นะนี่ดูนะพี่ดูนี่โอ้โหเก่าสวยเลยนะพี่ เก่าสวยเดิมเลยพี่ดูนี่เห็นไหม ปิดตาผงคุกรักพี่นี่ครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงพี่ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่เก่าเลยนะพี่นะ อันนี้เก่ามากเลยพี่นี่ที่ได้มาเนี่ยเก่าแล้วสวยด้วยนะพี่นะนี่สวยเลยพี่ ปิดตาผงคุกรักพี่ผมขอ500 บาทเช่นกันนะฮะต่อมาเป็น เหรียญพระอาจารย์ฟั่นรุ่น9นะฮะกระไรเงินพี่ นี่เหรียญพระอาจารย์ฟั่นรุ่น9พระอาจารย์ฟั่นอาจาโลสวยๆเลยนะพี่นะนี่บล็อกงามเอกนะฮะกระไรเงินสวยๆเลยพี่ นี่ สวยๆเลยเป็นสีเงินเลยนะพี่นะนี่สีเงินสวยๆนี่น่าจะเป็นเนื้อ อาปาก้าไหมพี่น่าจะเป็นเนื้ออาปาก้าชุบนิกเกิลหรือเปล่าไม่แน่ใจพี่นี่สวยๆเลยนะพี่นะนี่ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจจะดูรุ่น9ผมขอ500 บาทพี่500 บาทนี่ต่อมาเป็น กองพันลำปางพี่กองพันลำปางนะฮะนี่ สวยเลยนะพี่นะ นี่ฮะสวยเลยนะพี่นะนี่กองพันลำปางลงยาเขียวพี่ หน้าตาคมชัดเลยพี่หน้าตาคมชัดเลยนะพี่นะดูหูห่วงพี่ สวยๆเก่าๆเลยพี่นี่ สวยๆเก่าๆเลยนะพี่นะนี่ นี่ต่อโค้ดนะฮะมีเส้นขนแมวพี่นี่เส้นเสี้ยนวิ่งเห็นไหม สวยเลยนะพี่นะเหรียญนี้นะพี่ สวยๆเก่าๆเดิมๆเลยนะพี่นะสวยๆเก่าๆเดิมๆเลยฮะ ลงยานะฮะนี่ผมขอ700 บาทพี่700 บาทนะฮะต่อมาเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ลงยาเหมือนกันฮะปีเรียนสมณศักดิ์08พี่08ลงยาแดงสวยๆเลยนะเสมาหลวงปู่ทวด ผ่าปากนะพี่นะนี่เห็นไหมพี่ ผ่าปากลงยาสวยๆเลยพี่ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะฮะนี่ นี่ฮะเลื่อนสมณศักดิ์08นะฮะนี่พระอาจารย์ทิมหน้าตาสวยๆเลยนะพี่นะ ผากจะเป็นร่องรอยหน่อยนะพี่นะนี่ สวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะนี่เก่าสวยเลยนะนี่ผมก็700 บาทพี่700 บาทต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะฮะบล็อกสายฝนนะพี่นะ สวยๆเลยพี่ สวยเดิมเลยพี่สวยเดิมเลยนะ นี่ สวยๆเก่าๆทองแดงลมดำนะพี่นะ สวยเดิมดูเรียสายฝนคมๆชัดๆเลยพี่สวยๆเลยนะพี่นะนี่ผมขอ500 บาทเช่นกันนะพี่นะ500 บาทต่อมาพี่ต่อมาเป็นหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะฮะนี่ปี15พี่ หลวงปู่อีวัดสัตหีบนะฮะนี่ดูเส้นขนแมวนะฮะนี่เส้นเสี้ยนเห็นไหมพี่ สวยๆเลยเส้นเนื้อเกินเส้นขนแมวนะฮะนี่เนื้อทองแดงสวยๆนี่มีเส้นเนื้อเกินที่ใต้ขาท่านนะพี่นะ ขอบเดิมๆเลยฮะปี2515สวยๆดูยันนะที่ระลึกในงานเข้าประดิษฐาน วิหารนะพี่นะโอ้โหเจาะสวยๆเลยพี่ โหเจาะสวยๆเลยนะพี่นะนี่ผมขอ500 บาทเช่นกันนะพี่นะ500 บาทเช่นกันต่อมาเป็นหลวงพ่อกงพี่หลวงพ่อกงนะฮะนี่วัดเขาสมอคอนนะพี่นะ สวยเดิมเลยพี่นี่อุปชากงนะพี่นี่เก่าๆสวยๆเลยหลวงพ่ออุปชากงนะสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่ ดูนะครับ วัดเขาสมอคอนพี่ ขอบแตกๆรอยแตกเนื้อปิ้นเห็นไหมพี่ สวยเดิมเลยนะพี่นะนี่ผมขอ500 บาทเช่นกันนะพี่นะต่อมาพี่ต่อมาเป็นหลวงพ่อดำพี่หลวงพ่อดำหรือหลวงพ่อคำนะพี่นะนี่ เคยสวยแล้ววัดสนามจันทร์นะพี่ พระอุปชาคำพี่พระอุปชาคำนะฮะเนื้อทองแดงสวยๆหน้าตาคมชัด จมูกโด่งๆเลยผิวเรียบตึงเลยนะพี่ผิวเหรียญเรียบตึงนะพี่นะ นี่ขอบตัดสวยๆเดิมๆละ2481วัดสนามจันทร์พี่ สวยเก่าเดิมเลยพี่ นะครับผมขอ500 บาทพี่500 บาทนะ ต่อมาพี่ต่อมาเป็นหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนพี่วัดบ้านทวนฮะ อันนี้หลวงพ่อปั้นพี่โอ้โหดูผิดขออภัยพี่หลวงพ่อปั้น พระอุปชาปั้นนี่ฮะ เนื้อทองแดงสวยๆเก่าๆเดิมๆเลยพี่นี่ พระอุปชาปั้นและหลวงพ่อปั้น2498นะฮะนี่ไว้เป็นที่ระลึก สวยเดิมเลยพี่ดู นี่ฮะ เก่าสวยเดิมเลยนะหลวงพ่อปั้นผมขอ500 บาทเช่นกันนะฮะ500 บาทต่อมาชินราชหลังพระนเรศวรนะปี15พี่ นี่วัดพระศรีนะพี่นะนี่พระพุทธชินราชเนื้อทองแดงกะไหลทองพี่ สวยเดิมเลยนะพี่นะนี่สวยเดิมเลยพี่ นี่ขอบสตังค์นะพี่นะสวยๆเลยหลังรามซีโนทกนะสมเด็จพระชินราช พระนเรศวรนะพี่นะนี่ พระนเรศวรเก่าๆสวยๆปี15กะไหลทองนะพี่นะผมขอ400 บาทพี่400 บาทพอต่อมาเป็นหลวงพ่อเหม่งนี่นะหลวงพ่อเหม่งพี่ วัดบางสแกในพี่นี่ เสมาหลวงพ่อเหม่งเนื้อทองแดงพี่ สวยๆเลยนะพี่นะนี่สวยเดิมเลย สวยเดิมเลยพี่นี่ เก่าๆเดิมๆเลยนะเหรียญบางๆนะพี่ดูยันนะฮะอักขระยันคมชัดเลยพี่นูนสวยงามพี่ นูนสวยงามนะหลวงพ่อเหม่งพี่ผมขอ400 บาทพี่400 บาทต่อมาเป็นพระพุทธรูปวัดชัยโยพี่ สวยๆ2461พี่ พระพุทธรูปวัดชัยโยนะหรือหลวงพ่อโตใช่ไหมพี่ นี่หูยันยานเลยนะพี่นะนี่หอถอดจอกอพี่เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะ นี่เก่าๆสวยๆเลย นี่สวยเดิมเลยนะพี่นะ เก่าๆสวยๆเลยในผมขอ400 บาทเช่นกันพี่ต่อมาเป็นเหรียญ อาร์มนะฮะ อาจารย์เฮงไพวันนะฮะเหรียญอาร์มอาจารย์เฮงไพวันและเหรียญพรมสี่หน้านะฮะอาจารย์เฮงนะพี่นะนี่ กะไหลทองหูเชื่อมสวยๆเลยพี่ เหรียญโล่ใหญ่อาจารย์เฮงไพวันนะพี่นะนี่เหรียญอาร์มโล่ใหญ่นะฮะนี่มีเนื้อเกิน เป็นแอ่งท้องกระทะนะพี่นะหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะพี่นะ สวยๆเลยนะพี่นะดูนี่ดูตาเปล่าจะสวยกว่านะพี่นะนี่ เหรียญโล่ใหญ่อาจารย์เฮงไพวันพี่ผมขอ400 บาทนะพี่นะ400 บาทต่อมาเป็นหลวงพ่อแจ่มนะฮะหลวงพ่อแจ่มพี่ วัดวังแดงเหนือนะฮะนี่เนื้อทองแดงสวยๆเลยพี่เลย ดูเส้นขนแมวเห็นไหมพี่นี่ นี่เส้นสายฝนนะเส้นขนแมวเส้นเนื้อเกินพี่นี่ ดูนะพี่นะสวยเลยนะพี่นะนี่ตำหนิดูนี่ยาวเลยนะขีดนะพี่ นี่สวยเก่าเดิมเลยนะพี่นะขอบสวยๆดูหลังสิงพี่ปี2508ดูเนื้อเกินพี่ สิ่งสวยงามเลยนะพี่นะนี่สวยเก่าเดิมเลยนะพี่นะ นี่ผมขอ400 บาทพอพี่400 บาทต่อมาเป็นหลวงปู่เผือก วัดทองนพคุณนะฮะนี่สวยๆเลยกระไหลทองหลวงปู่เผือกหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะพี่นะขี้หมูพี่ขี้หมูอ้วนๆเลยนะหางม้วนๆเลยพี่นะฮะนี่ สวยๆเดิมๆนะหลวงปู่เผือกพี่หลวงปู่เผือกนะฮะ2463สวยๆเลยนะพี่นะนี่ เก่าสวยเดิมเลยครับเก่าสวยเดิมกันเลยพี่นี่สวยๆเดิมๆแบบนี้นะผมก็เพียง400 บาทพอพี่ต่อมาเป็นหลวงปู่อิน วัดโบสถ์พี่ยันสี่เนื้อทองแดงพี่เนื้อทองแดงสวยๆนะเหรียญสี่เหลี่ยมคมๆเลยเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมนะพี่นะ หลวงพ่ออินวัดโบสถ์หน้าตาคมชัดอักขระยันดูพี่นี่มีเนื้อเกินเห็นไหม ขอบสวยๆเลยยันวัดโบสถ์ยันสี่นะทอทุ่งมีขีดเนื้อเกินนี่ ยันคมๆชัดๆเส้นเสี้ยนตามเหรียญวิ่งเห็นไหมพี่ สวยเก่าเดิมเลยนะพี่นะสวยเก่าเดิมเลยผมขอ400 บาทพอต่อมาเป็นเหรียญนั่งพาน เหรียญนั่งพานนะฮะ เหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมวัดทหารไร่ปี18บล็อก จิกหลัง ยัน8ทิศพี่นี่ดูหน้าตาคมชัด สวยๆเก่าๆเดิมๆหลวงปู่ทิมดูต่อโค้ตัวทอไว้ที่ศอกด้านซ้ายนะพี่นะนี่ฉลองอายุ8รอบนะปี2518เก่าสวยเดิมเลยพี่ดู เก่าสวยเดิมเลยนะพี่นะ นี่ วัดละหารไร่ยัน8ทิศคมๆเลยบล็อกจิกพี่นี่ สวยๆเก่าๆเลยนะพี่นะสวยเก่าเดิมนะพี่เดินดูตาเปล่าจะสวยมากเลยเห็นไหมพี่ผมขอ400 บาทพอพี่400 บาทต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วเกสาโรวัดละหารไร่นะพี่นะนี่สวยเดิมเลยนะ ระยองเช่นกันฮะหลวงพ่อแก้ว นี่พี่ ดูหน้าตาคมชัดเลยนะพี่นะหน้าตาคมชัดนะปี18นะพี่ พ่อแก้วเกสาโลวัดละหารไร่ดูเนี่ยหูริ้วรอยนี่คมชัดเลยพี่ริ้วรอยนี่คมชัดเลยนะพี่นะ นี่สวยเดิมเลยพี่เห็นไหมวัดละหารไร่ตอกเลขโค้ด156ยัน5สวยๆเลยคมชัดเลยหูปิ้นๆเลยพี่ หูปิ้นๆสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่สวยเดิมเลยนะพี่นะผมขอ400 บาทพอพี่ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินรุ่นสุดท้ายพี่วัดดอนยายหอมหลังยัน5นะฮะนี่ หลวงพ่อเงินพี่วัดดอนยายหอมหลัง5เนื้อทองแดงสวยเลยนะทองแดงผิวไฟเลยพี่ สวยเดิมหน้าตาคมชัดดูหูเจาะสวยๆเลยนะพี่นะนี่สวยเก่าเดิมเลยพี่ นี่สวยเก่าเดิมเลยพี่ดูนะฮะนี่รุ่นสุดท้ายยัน5ปี18พี่ปี18นะฮะ นี่พระราชธรรมาภรณ์นะฮะหูปิ้นปิ้นเลยพี่หูปิ้นปิ้นเลยนะนี่ผมขอ400 บาทพอพี่ต่อมาเป็นเหรียญปกนะฮะเหรียญปก8รอบพี่เหรียญหน้าเหรียญปก8รอบหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่พี่ นี่ฮะ สวยๆเลยนะพี่นะนี่มีต่อโค้ดเลยพี่คมชัดเลยนะที่ระลึกอายุครบ8รอบนะฮะนะปกเนื้อทองแดงนะพี่นะสวยๆคมๆชัดๆเลยนะปกจมูกโด่งๆเลยพี่ จมูกโด่งๆเลยนะขอบตัดเดิมๆเลยพี่ วัดละหารไร่ระยองยันคมๆชัดๆและหลวงปู่ทิมอิสริโกพี่ อิสริโกสวยๆเลยนะพี่นะนี่ผมขอ400 บาทพอพี่400 บาทนะพี่นะ เหรียญละครังหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคปี13เนื้อทองแดงพี่ นี่ มีขีดเนื้อเกินเห็นไหมพี่วิ่งยาวเลยคำว่าหลวงเลยพี่นะ นี่เห็นไหมพี่ขีดยาวเลยหลวงพ่อพรหมนะพี่ดูหน้าตาคมชัดเหรียญสวยเดิมเลยพี่ นี่สวยๆเก่าๆเลยนะพี่นะ นี่สวยเดิมเลยนะพี่ดูนะพี่เลยนี่ดูนะพี่ นี่รุ่นพิเศษนะพี่นะดูนะฮะนี่ สวยเก่าเดิมเลยนะนี่ผมขอ400 บาทพอพี่ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อศิลป์วัดหนองเต่านะฮะนี่ กะอะไรทองอู้ย กะอะไรทองสวยๆเลยนะพี่นะ พระครูอุทัยธรรมวินิตกะอะไรทองเสมาหลวงพ่อศิลป์วัดหนองเต่าพี่ เสมาหลวงพ่อศิลป์วัดหนองเต่านะสวยๆเก่าๆสวยเดิมเลยดูยันเฮยันอักขระยันคมชัดเลยนะพี่นะนี่อักขระยันคมชัดเลย สวยๆเก่าๆเดิมๆเลยนะนี่ผมขอ400 บาทเช่นกัน ต่อมาเป็นหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาฮะโล2484พี่หลังปิดตาจอเจริญลาภนะพี่นะ นี่ เนื้อทองแดงสวยๆแล้วหลวงพ่อจาดด้วยพี่ พระครูสิทธิสารคุณจาดนะพี่นะนี่สวยๆเก่าๆเลยพี่เหรียญสวยเก่าเดิมเลยนะพี่หูเชื่อมห่วงเชื่อมขอบกระบอกพี่นี่ปิดตาจอเจริญลาภพี่ สวยๆมีเนื้อเกินที่ขอบนี่เห็นไหมหูเชื่อมห่วงเชื่อมสวยๆเลยนะพี่นะ สวยเก่าเดิมเลยนะขอบกระบอกของพระจาดผมขอ400 บาทพี่ต่อมาเป็นหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะพี่นะนี่หลัง นี่หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือพี่เก่าๆสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะ เก่าๆสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่ หลังยันคูนะพี่นี่สวยเก่าเดิมเลยหน้าตาจมูกคมชัดเลยพี่ดูนะฮะนี่ ดูเนื้อเกินดูอะไรนะพี่นะสวยเก่าเดิมเลยพี่นี่ นะฮะนี่หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือพี่นี่ผมขอ 400 บาทพอต่อมาพี่ต่อมาเป็นหลวงพ่อแก้วเกสาโลอีกแล้วพี่อันนี้เป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโลนะพี่นะ นี่ V19 แล้วพี่นะนี่ V19 นะมีเน็ตเนื้อเกินต่อโค้ดที่ข้างโต๊ะเลยนะพี่นะ ดูนะนิ้วมือคมๆชัดๆเลยนะปิดตาหลวงพ่อแก้ว สวยเลยพี่สวยเดิมเลยนะพี่นะดูนะพี่ดูนะนี่ดูนะพี่ดูขอบข้างเดิมๆเลยพี่ดูยันด้านหลังนะคมชัดเลยนะพี่นะสวยเก่าเดิมนะพี่ นี่ฮะสวยเก่าเดิมเลยนะพี่เนาะ นี่ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะผมขอ400 บาทพอต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อหนูอชิโตพี่หลวงพ่อหนูอชิโตวัดตโนดพี่นี่เก่าๆสวยๆจมูกโด่งๆเนื้อทองแดงสวยๆเดิมๆเลยพี่ อยู่สวยเดิมเลยนะพี่นะ นี่สวยเดิมเลยครับ เก่าๆสวยๆนะผมขอ400 บาทครับต่อมาเป็นเหรียญ100 ปีหลวงพ่อปู่มั่นภูริทัตโตพี่เหรียญ100 ปีนะพี่เนาะ กะไหลทอง นี่น่าจะเป็นบล็อกงามเอกเลยพี่บล็อกงามเอกนะพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตพี่ดูขีดนะพี่นะ สวยเก่าเดิมเลยพี่นี่ สวยๆเดิมๆเลยครับนี่เก่าสวยเดิมเลยพี่ นี่ฮะเหรียญ100 ปีหลวงปู่มั่นนะภูริทัตโตพี่กะไหลทองสวยๆเลยผมขอ400 บาทนะพี่นะต่อมาเป็นหลวงพ่อเสือวัดสามกอพี่2492พี่นี่หน้าตาคมชัดเลยจมูกโด่งๆมีเส้นที่คอเห็นไหมพี่คมชัดเลยนะ นี่มีเส้นขนแมวเห็นไหมพี่เส้นเตี้ยนสวยๆนะฮะ สวยเดิมเลยนะทองแดงกะไหลทองพี่ยันสี่นะพอสอมีขีดสอมีขีดนะพี่นะ2492พี่ กะไหลทองสวยเดิมเลยพี่ยันคมๆเลยนะยันสี่คมๆเลยนะหลวงปู่เสือวัดสามกอผมขอ400 บาทพี่400 บาทพอต่อมาพี่ต่อมา พระอาจารย์มหารอยพี่วัดแหลมจากปากรอพี่ สวยเลยนะพี่นะเนี่ย เนื้อทองแดงเหรียญสี่เหลี่ยมนะฮะนี่ท่านอาจารย์มหารอย เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะ นี่เก่าสวยเดิมเลยพี่ ท่านอาจารย์มหาลอยนะพี่นะนี่ หลังยันใบพัดอักขระคมชัดสวยๆเก่าๆเลยนะพี่นะ นี่ผมขอ400 บาทพอพี่400 บาทต่อมาพี่ต่อมาเป็นชินราช นมโตนะฮะหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะฮะกะไหลทองสวยๆหูเชื่อมห่วงเชื่อมขอบกระบอกพี่ หูเชื่อมห่วงเชื่อมขอบกระบอกสวยๆเดิมๆเลยพี่นี่เห็นไหมสวยเก่าเดิมเลยพี่ดูนะพี่นะนี่พี่ดู ยันใบพัดคมๆนะขอบปิ้นปิ้นหูเชื่อมสวยๆเลยนะพี่นะสวยๆเก่าๆเดิมๆแบบนี้ก็ขอ400บาทพอพี่400บาทต่อมาเป็นหลวงพ่อออดพี่หลวงพ่อออดนี่หลังสีนะพี่นะเสมาหลวงพ่อออด นี่สวยๆเลยนะเนื้อทองแดงสวยเดิมเลยหน้าตาคมชัดเลยพี่ สวยๆเก่าๆเดิมๆเลยนะฮะนี่สวยเก่าเดิมเลยพี่ นี่ สวยเก่าเดิมเลยนะครับนี่หลวงพ่อออดนะพี่นะผมขอ400 บาทเช่นกันนะฮะต่อมาเป็นหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะฮะพิมพ์สี่เหลี่ยมเนื้อทองฝาบาทนะพี่นะเก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะนี่ หน้าตาคมชัดสวยเดิมเลยพี่นี่ปิ้นปิ้นนะฮะเนื้อเกินเห็นไหมพี่เก่าสวยเดิมเลยครับ หลังยันห้าสวยๆเลยนะพี่นะ หลังยันห้าสวยๆเลยนะพี่นะนี่ผม นี่เก่าสวยเดิมเลยพี่ผมขอ400 บาทพอพี่400 บาทพอนะนี่เนี่ยฮะพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลรุ่นแรกนะ ศิษย์ทอสร้างถวายนะฮะนี่พี่ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลพี่นี่เก่าสวยเดิมดูเส้นใต้คางไหมฮะคมชัดเลยนะพี่นะดูเส้นขนแมวพี่ดูนี่ดูเส้นเสาอากาศพี่คมเลยนะ คมชัดเลยนะพี่นะนี่ นี่พี่ ปี17นะฮะ เหรียญที่219นะพี่นะ สวยเก่าเดิมเลยนะพี่นะนี่ผมก็400 บาทพอพี่400 บาทต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเกิดวัดบางสะพานพี่ยันสี่อุชัดๆเลยพี่หลวงพ่อเกิดวัดบางสะพานเนื้อทองแดงเก่าสวยเลยนะพี่นะนี่ นี่สวยเก่าเดิมเลยพี่ดู นี่สวยๆเลยพี่ ดูหูห่วงนะพี่นะ สวยเก่าเดิมเลยนะนี่ผมขอ400 บาทพี่400 บาทนะฮะนี่ต่อมาเป็น กระตุดทองคำนะตะกรุดทองคำหลวงปู่เอี่ยมนะฮะหลวงปู่เอี่ยมนะฮะ ลง รักถักเชือกพี่ลงรักถักเชือกสวยๆเลยนะตะกรุดทองคำนะพี่นะนี่ นี่ทองคำแท้ๆเลยนะพี่นะนี่ตะกรุดทองคำนะพี่นะ สวยๆเลยนะลงรักพี่ลงรักถักเชือกนี่พี่ นี่ลงรักถักเชือกนะพี่นะ นี่สวยเก่าเดิมเลยพี่ ดูนะพี่นะ นี่ตะกรุดทองคำนะพี่ นี่หลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะตะกรุดทองคำหลวงปู่เอี่ยมลงรักถักเชือกนะพี่นะนี่ สวยๆเลยนะพี่นะสวยๆนี่ฮะ สวยๆเลยนะพี่นะนี่ เห็นไหมพี่นี่ทองคำนะพี่นะนี่ผมขอ 2,700 บาทพี่พร้อมส่งเลยนะพี่นะ นี่ส่งฟรีครับพี่นะ ชอบองค์ไหนรักองค์ไหนถูกใจองค์ไหนโทรมาปิดกับเราได้เลยนะพี่นะ โทรมาปิดกับเราได้เลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับเพื่อไม่พลาด EP ต่อๆไปและเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านเฮงด้วยนะครับวันนี้ร้านเฮงลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ